าวอยู่
ช่วยทำมาหากินอยู่
ช่วยกันมาหากิน ใกล้ละใกล้เสร็จละ คืออ๋อมันเอาไม้เข้าเวฟไม่ได้เหรอคะ
ใช่พี่กลัวมันจะไหม้อ่ะ
อ๋อ
แต่อร่อยอ่ะ
ไม่น่าไหม้นะแป๊บนึง
อืม
นี่จะได้ส้มตำนะ
เอาไม่เป็นไร
ส้มตำ นี่ไง นี่อะไรไม่ใช่ส้มตำ
กับข้าวกับข้าวกับข้าว
กับข้าว ข้าว ใกล้แล้วตอนนี้เรากำลัง แต่งหน้าเสร็จแล้วทำผมเสร็จแล้วเหลือเปลี่ยนชุดนะคะ อะไรหาอะไร มาแล้ว ก็หนูชาร์จแบตอยู่ไงเมื่อกี้ อะไรของหนู <laughs> อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้ย ตายแล้วอิงฟ้า
มาแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝากติดตามไลฟ์ด้วยนะคะ 3-4 ทุ่ม มืดไหม
ไม่นะ
ช่วย
เฮ้ยไม่
แล้วก็
ว่าจะ ใส่พริกไทย
ไม่นะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่โอเคนะคะแสงไม่ได้
ไม่มืดเนาะ
ไม่แย่เนาะก็สวย
แล้วจะบอกว่า วันนี้อ่ะพี่ฟ้าเริ่มไม่ใช่วันนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะเราเริ่มให้มีการเข้ากลุ่มปิดแล้วสำหรับคอนเสิร์ตวันที่6สิงหาอิงฟ้าคอนเสิร์ตมหาชนนะคะใครที่มาไม่ได้
ไหวไหม
รู้สึกว่าอยู่ต่างจังหวัดมาไม่ได้อะทำยังไงดีไม่มีเวลาเลยจะบอกว่าในกลุ่มปิดอันนี้เนี่ยทุกคนสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ด้วยใช่ไหมพี่แวน
ดูได้ค่ะดูย้อนหลังได้ค่ะ
ดูย้อนหลังได้ด้วยในราคาเพียงแค่399 บาท ถูกมาก
ใช่ เมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะ
เอากระเป๋าเครื่องสำอางก่อน
จะบอก 900 399 บาทคือเห็นชัด
<laughs>
แบบเขาเรียกว่า 4K กันไปเลยเพราะว่ามีทั้งกล้อง dolly กล้องเครนก็อย่างที่ทุกคนเห็นในโชว์ DC ที่ผ่านมาแต่ว่านี้จะชัดกว่าเดิมเนาะด้วยแสงสีต่างๆเราจัดเป็นรูปแบบคอนเสิร์ต
โอนเรียบร้อยแล้วครับโอเค
อ๋อ ก็ใครที่สนใจจะเข้ากลุ่มปิดคลิกลิงก์ใช่ไหมคะหรือว่าเข้าไปที่หน้าเพจ
ได้แต่ตอนนี้ไม่มีแอดมินปักลิงก์
สามารถเข้าไปที่หน้าเพจ
แป๊บนะ
Miss Grand Thailand ได้เนาะเขาโพสต์ไว้ให้
โทรหาแป๊บ แอดมิน
แล้ว
แอดมินไม่ปักลิงก์แบบนี้โทรหาแป๊บ
นะคะ ไหนเราเข้าไปดูแสงหน่อย
เออหนูลองเข้าไปเช็ค
แล้วก็วันนี้เรามีไลฟ์กันตอน 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะคะ กับแม่ออน ห้างทองเอกชัยนั่นเองนี่โพสต์นี้ที่เราอันนี้ไว้นะทุกคนเข้าไปได้เป็นรูปนี้นะก็คลิกเข้าไปก็สามารถ
ใช่ เขาปักพินไว้หน้าสุดอยู่ สวยซื้อแล้วเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ราคาเพียงแค่ 399 บาทเอง
แพ้มันฝากปักหมุดหน่อย ได้ละละละโอเคค่ะ
แล้วประเด็นก็คือคอนเสิร์ตอย่างที่บอกว่ามันก็ไม่ได้มีพี่ฟ้าคนเดียวมีหลายคนมีแขกรับเชิญนะคะแล้วก็ไม่ได้มีแค่การร้องเพลงอย่างเดียวพี่ฟ้ากำลัง manage ให้คอนเสิร์ตมันเป็นคอนเสิร์ตที่เป็นความทรงจำที่ดีที่สุดอยากให้มันมีหลายๆ moment แล้วก็หลากหลายความสามารถของเราอยู่ในนั้นด้วยนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาย่อด้วยกัน
มาย่อนะใช้คำว่ามาย่อนะ
มาย่อนะคะลองมาแบบ turn กันนะตามคำศัพท์
มีลองคู่ไหมคะ
ไม่บอก
แต่ guest แน่นมาก
หรอก แต่แขกรับเชิญทุกคนก็จะงงว่าเอ้า
guest แน่นมาก
เขาเป็นใครมาได้ยังไงอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นใครแต่ก็จะงงว่าเขามาได้ยังไง
แสดงว่าตามมาจาก TikTok กินหอยไปทั้งหมดกี่ตัวคะเนี่ย
หูยไม่หายแดงเลยกินไปสัก4ตัวได้ไหม4ตัว
สี่ตัวสี่ตัว
แต่ตัวใหญ่มากตัว
หน้างาน เราก็ดูย้อนหลังได้ใช่ค่ะ ถ้าซื้อบัตรก็ไปหน้างานด้วย แล้วก็ดูย้อนหลังด้วยได้นะคะ
ใช่ จริงๆหนูเองยังอยากเข้ากลุ่มปิดเองเลยนะว่าอยากเก็บภาพไว้
ใช่ มันต้องเอาไปดู
เพราะว่ามันดูย้อนหลังได้
Someone call me
นะคะมันดูย้อนหลัง้ได้
โอ cannot นะแป๊บนึง
เดี๋ยวรอชาลอตก่อนชาลอตกำลังแต่งหน้าอยู่ ปักหมุดแล้วเนาะ
กอดบัตร 5,000 แล้วค่ะ เดี๋ยวซื้อออนไลน์ไว้ดูอีก อ๋อ โอเค บัตร5,000แล้วก็ดีค่ะ เนี่ย
อาการเป็นไงไม่เป็นไง
คุ้มมากดีใจด้วย ไม่บอกเดี๋ยวหลุดเอง <laughs> บ้า
399ถูกมากนะคะอย่างที่บอกว่าแบบบัตรคอนเสิร์ตนี่มันต้อง
ซื้อตอนไหนก็ได้ใช่ปะคะ ไม่ใช่ <laughs> ต้องซื้อตอนนี้
ซื้อตอนนี้สิไม่ซื้อตอนไหนเล่า
ต้องซื้อตอนนี้
ทุบเลยซื้อตอนนี้ ไม่บอกให้
มีบัตรไหมอ๋อมีบัตรไหม มีบัตรขายไหมครับ ต้องทักแอดมินค่ะ ทักแอดมินไปเลย
ทักแอดมินได้เลยแต่จริงๆก็อยากให้มาหน้างานด้วยแต่ว่าใครไม่สะดวกก็อยากให้มาดูกลุ่มปิดนะซื้อไว้ก่อน มาได้มาได้ไม่ได้ซื้อเข้าไปก่อนมัน399เองแล้วมันดูชัดด้วยนะคะจะชัดกว่ารอบที่แล้วอีกเพราะว่าการจัดไฟทุกอย่างอ่ะมันเป็นระบบมันเป็นรูปแบบคอนเสิร์ตนะคะมันจะไม่ได้เป็นเหมือนแบบ
อืม
จากที่คราวที่เราชัดอยู่แล้วอันนี้ชัดกว่าเดิมว่าเราใช้กล้องเคนกล้อง dolly อย่างดี
เดี๋ยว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 แสดงว่าคุณนิว ไลฟ์แล้วเหรอ เขาบอกว่าทริปสมุยได้ไปแล้วนะคะ congratulations
รู้ไหมพี่นิวอยู่พี่เวีย
เสร็จยัง
อ๋อเหรอ
อยู่ในไลฟ์ TikTok ที่เรานั่งกินข้าวด้วย
อย่าง
อ๋อเหรอ
เรา อะไรนะมานั่ง
โป๊ะหนึ่ง จริงเหรอ ไอ ตายละ หมดเขตวันไหนคะ วันนี้ค่ะ
ลงไก่เวฟ
ไม่ ตัวเองจะซื้อเมื่อไหร่เหรอ
เอาเลยค่ะมาเลย
คือราคานี้เนี่ยเขา
ไก่ไก่ไก่แกะมาเลย
บอกว่าราคานี้ได้ไม่นาน พี่ไม่รู้นะ พี่วรรณวัฒน์บอก
เอาหรอก็ยังว่าอยู่บอกว่าบัตรคอนเสิร์ตหน้างานคือแบบ
เออใช่ 5,000แต่ว่าขายออนไลน์399
ใช่เพราะว่าคนอ่ะทักท้วงเข้ามาเยอะมากว่าขอเหอะขอได้ไหมเพราะว่าบางคนมาไม่ได้จริงๆอยู่ไกลจริงๆแต่ว่าอยากดูอะไรเงี้ยเราก็เลย
งงเวอร์
เขาบอกว่าเป็นเจ้าเด็ด
แล้วก็ได้ไก่อะไรอีกรอบ
เป็นเจ้าเด็ดแบบเป็นรถเข็นใช่ไหมคะ
กล้องหมองครับ
ของที่นี่
คือจริงๆมันอาจจะเป็นที่ไฟก็ได้นะมันอาจจะไม่ได้เป็นที่กล้องหรอก
แม่
หมองเหรอ
ขอไฟได้ไหมอ่ะขอแป๊บนึงได้ปะ
เอาชุดที่ห้อง3ปี
หายหมองยัง
นั่นไง หนู <laughs> เขาอะ นั่นไงเป็นที่ฉันใช่ไหมเนี่ย
หมองยัง
ที่ <laughs> รู้สึกผิดเลยคุณนิว พี่แวนขอโทษ <laughs> เปล่า
ทำไมอ่ะ
<laughs> แฟนคลับบอกว่าเป็นเพราะว่าพี่หลุด sorry <laughs> ตอนนี้หารับจ้างอะไรเนี่ย
หายตายเหรอ
ซื้อบัตร 5,000 ไว้3ที่และออนไลน์เรียบร้อยโอ้โหคุณทัศนี มอบมุงให้ค่ะ
เอาใจไปเลย
<laughs> เอาใจไปเลย
คุณแวนน่ารักใช่มีแต่คนอยากเห็นว่าพี่แวนคือใคร
พี่จะอ่านเฉพาะคนที่ซื้อบัตร <laughs> จนทุเรศมาก
แรงมาก จะอ่านชื่อเฉพาะคนที่ซื้อบัตร
ใช่แหละซื้อคนที่ซื้อบัตร
หรือว่าใครซื้อแล้วไหนลองบอกหน่อย
ไหนบอกเลยสิ
ซื้อแล้วโอนแล้วบอกหน่อยดิ
ก็ เดี๋ยวเราแต่งตัวเสร็จก็ไปทำที่นู่นก็ได้
ทำอะไรคะแม่
ดูน้องชาหน่อยน้องชาห้องน้ำค่ะ
เดี๋ยว เข้าไปถ่ายห้องนู้นดีกว่านะ
ได้
เรามีเวลาไลฟ์อีกแป๊บหนึ่งเราต้องไปบีฟนะคะ
อันนี้เราปักยังคะยังใช่ปะ
ปักแล้วมีแอดมินปักแล้วเรียบร้อย
อ่ะ หมุดอยู่ด้านล่างนะใครสงสัยว่ามันจะเข้ายังไงอยากจะเข้ากลุ่มปิดสำหรับงานคอนเสิร์ตวันที่6สิงหานะคะคลิกด้านล่างได้เลยมันก็จะเด้งขึ้นมาชำระเงิน399
โอเค
บาทเก็บสิทธิ์ไว้ดูเลย
เดี๋ยวน้องพี่
ไม่รู้นะว่ามันจะได้ราคานี้อีกหรือเปล่านี่ก็ยังแอบงงเลยว่าแบบ ถูกมาก399
ใช่399นะคะทุกคนสามารถที่จะกดลิงก์แล้วกดโอนได้เลยค่ะลิงก์แบบกดปุ๊บโอนเลยอย่างนี้
คุ้มมากๆกับโชว์
คุ้มมากไม่ต้องคิดค่ะเวลาเรา ซื้อของเนี่ยเราไม่ต้องคิดเราใช้เวลาแค่5วิเรากดจ่ายเงินได้เลย โค้กเหรอเนี่ยอ๋อเดี๋ยวพี่ไปเติม
มันไม่มีน้ำแข็งแล้วอะ
มีน้ำแข็งเติมน้ำแข็งให้
เดี๋ยวก็เติมปาก
นี่ไงซื้อแล้วซื้อแล้วนะคะคุณเบญญาภานะคะซื้อแล้ว
เดี๋ยวเขาไปเติมปากตรงนู้นนะ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะโอนแล้ว399ขอบคุณค่ะ รอไปเลย56วันใช่ ซื้อไว้ก่อนเราต้องซื้อก่อนค่ะ
อ๋อไม่เอาค่ะ
หนูก็ซื้อ 5,000 อย่ารีบกินหมดนะเดี๋ยวน้องชาไม่ได้กินโอ้โหเอาอะไรไม่ได้กินเยอะขนาดนี้ <laughs> จังไหน
เฮ้ยกระเด็นร่วงแม่
เยอะเวอร์ซื้อแล้วค่ะคุณอมรรัตน์ขอบคุณค่ะ Hello watching from
ข้าวเหนียวมะม่วง เช็คค่า fat mass แล้วหรือยัง ค่า fat mass เนี่ยจะบอกว่าร่างกาย 100%เนี่ยตอนนี้เป็นไขมันแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ เช็ค สูงไปนิด กินทิพย์ก็ได้
คุยกับร่างกายผ่าน Samsung Galaxy Watch 4
มาบูไห่ใช่เรากินโค้กกันเยอะมากจริง
ถามคำถามเดียว
ชัดละ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่จะเข้าเรา
ที่ ชอบกินไก่มันหนัง
เอ ออยากได้โค้กไว้ในกองแล้วก็มาม่าไว้ในกอง
แล้ว
แล้วก็เอ็มลอย
ไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยไปติดห้องนู้นเลยก็ได้
แล้วก็เอ็มรอ
นี่ของใคร
นึกของสลับ
อันนี้ไม่ทราบค่ะของใครไม่รู้อ๋อของหนูเหรอโอเค ซื้อแล้วซื้อแล้วดีใจมากค่ะซื้อออนไลน์ทุกรอบ
ก็ใส่
คุณ
ใส่
คุณนวล
จานนี้เลย
คุณนวลตาคุณนวลตาใช่คนที่อันนี้หรือเปล่า
ร้อย
โปรไฟล์เขาเป็นหมาปะ จำได้ปะ
คุณดวงต
เอออย่างนี้คิด
อ๋อคนนั้นดวงนี่หว่า
า
เอาไปเลย
อันนี้
ไก่เขาทำไมอ่ะ
ถือไปเลยนะ
หมาผิดละ
เราได้เป็นผู้โชคดีรับ100,000
sorry
บาทเมื่อวานไง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
แล้วเขาก็แบ่งให้หนู10,000
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่ จริง
ขาวแบบ
กำลังเข้าไปดู
มีคนพิมพ์มาคนนึงบอกว่าหนูเชื่อพี่แวนค่ะกดลิงก์ปุ๊บจ่ายเงินเลยเนี่ยถูกต้องค่ะปกติเวลาเราซื้อของเราเคยตัดสินใจนานเหรอคะไม่
คอมเมนต์
กด5 วิมีอยู่จริง
ก็คือไม่ต้องคิดเยอะค่ะทุกคน399เองราคาถูกมาก
ใช่
ถูกมากๆแลกกับแบบ
จริง
เราไม่ต้องนั่งรถมาไกลแล้วก็ได้ความสนุกเท่ากัน
มีคน
หวานเจี๊ยบ
อืม หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบคืออะไร
ไก่
สปอนใช่สปอนโค้กกับมาม่าต้องเข้านะ
กดเขาถามว่ากดลิงก์ตรงไหนตอนนี้ยังไม่มีให้กดลิงก์ค่ะให้ทักไปในที่
จริง
มีปักแล้ว
ไม่มี
ๆมีปากอยู่ ด้านล่างลูก
หนูไม่
ปักหมุดอยู่เห็นไหม
เนี่ยหนูไม่ขึ้น
เออแต่ของหนูก็ไม่ขึ้นนะ
อ๋อ หนูเหรอหนูออกแล้วเข้าใหม่ก่อนไหมหนูลองออกแล้วเข้าใหม่บางทีมัน
ถ้าใครไม่เห็นหมดนะคะก็ทักแอดมินไปได้เลย
แต่หนูก็ไม่เห็นนะ
ก็ยังไม่เห็นอีกเหรอ
ยัง
เขาก็บอกไม่เห็นลิงก์แต่ว่าถ้าไม่เห็นลิงก์ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเข้าไปในนี้ก็ได้นะ
พี่
หน้าเฟซหน้าเพจอะ
มิสแกรนด์ไทยแลนด์
แพรดูให้แวนหน่อยดิมันขึ้นเปล่าวะแต่ของแวนมันขึ้นนะ
399
อืม ใช่ดีค่ะแบบนี้ต่างจังหวัดจะได้มีโอกาสได้ดูด้วยถูก
ใช่ เพราะว่านึกถึงคนที่แบบเขาไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วเขาอยากดูก็เลย
ทำหน้านอนหน่อย
ทำกลุ่มปิด
หน้าลอก
หน้าอ้อน
อ๋อ พี่ถือว่าทำหน้าลอก
เขาบอกว่าทำหน้าอ้อนนี่ก็ทำหน้าลอกหน้าลอกทำไงไม่ขึ้นเนี่ยเออเขาบอกไม่ขึ้นจริงอะแพรดูให้แวนหน่อยดิอืม
ซื้อกันเยอะๆนะ
ซื้อกันเยอะๆนะคะ
เพราะว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่เด็กๆถ้าเกิดหนูไม่เจออ่ะหนูไปหน้าเพจ
เซอร์ไพรส์เท่ากับ
Miss Grand Thailand นะคะมันปักพินอยู่หน้าเพจอยู่แล้ว
บอสบอก
ชาออนดัดดีขอตังแสนดัดดีให้ยังคะ <laughs> กล้องสั่นทีเดียว
เมื่อวาน
นอนไปไหน
ออนไม่ฟ้า
ซื้อแล้วค่ะเห็นค่ะโอเคเห็นแล้วเนาะ
เห็นยังได้ 100,000
ก็ได้ไปแล้วเนี่ยเมื่อวานอะ
ไม่ใช่หนู
เมื่อวานได้ไหมล่ะ
20,000
คนอยู่ต่างประเทศรอเลย
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว
อืม
พอแล้ว
ราคาถูกกว่าดิ
คราวที่แล้วได้ 100,000หอมแก้ม
อืม
เอาเขาจะโอนให้พี่ฟ้าพี่ฟ้าไม่เอาพี่ฟ้าไม่กล้าหอมไง
อืม
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยน